ทุกคน วันนั้นอ่ะบิตคอยลงใช่ไหม เห็นมันลงแบบก็เยอะอยู่นะ บิตคอยก็ลงเยอะอยู่นะ ก็เลยอ่ะซื้อเพิ่มสิคะรออะไรแน่นอนมันก็ต้องช้อนขึ้นแบบ โอ้ มาดูอีกทีก็คือลงอีกลงแบบลงกว่าเดิมอ่ะแบบไม่มีทางจะขึ้นได้ต่อไปอีกแล้วอ่ะ เศร้ามากเลยทุกคน ตอนนี้หนูขาดทุนอยู่ 600 บาทค่ะสำหรับการเล่นบิตคอยน์ กำลังแบบว่าเขาเรียกว่านะทำใจเย็นๆไว้แล้วก็แบบว่าคิดบวกว่าเงินที่เราเล่นเป็นเงินเย็นอะไรอย่างนี้ เป็น ประสบการณ์ เก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรก็ว่าไป แต่ถ้าถามว่าประสบการณ์นี่ก็จะ2 ปีแล้วนะยังไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยเนี่ย <laughs> เล่นมาจะ2 ปีแล้ว หนูยังไม่เคยได้กำไรจากมันเลยอ่ะ หนูยังไม่เคยได้กำไรจากมันเลยทุกคน ก็เริ่มงงแล้วว่าสรุปนี่คือเรากำลังลงทุนหรือว่าเรากำลังเอาเงินแบบว่า <laughs> ไปผ่านเล่นอะไรอย่างนี้